ชิ้นต่อมาจะเป็นตัวนี้พี่แมนชอบนะ ตัวนี้พี่แมนก็ชอบนะครับ เป็นดาวกระจาย เป็นดาวกระจาย2รูปแบบ2รูปแบบยังไงนี่มันสามารถแบบถอดขยายร่างได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะกลายเป็นแฉกแบบทรงกลมนะครับ ทุกคน นี่เห็นไหมเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบดาวกระจายทรงกลมกับรูปแบบนี้ มันจะเป็น2รูปแบบ นี่นะครับ สามารถแบบ อันนี้สวยนะ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับ MisterMan นะครับโอเคนะครับ วันนี้พี่แมนจะมารีวิว ของเล่น DIY ทั้งหมด EP ที่ 2 นะครับ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วพี่แมนรีวิวไปคลิปที่ 1 แล้วเนาะโอเค ก่อนไปรับชมนะครับ พี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่แมนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่แมนต่อไปนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนี่ครับผมชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวหน้ากากทุกคน เนี่ยหน้ากากตัวนี้นะครับ คือตอนเด็กๆอ่ะเราเล่นกันเยอะเล่นกันบ่อยไงเนี่ยหน้ากากอันนี้เป็นหน้ากากแฟนซีนะครับ อันนี้พี่แมนทำจาก กระดาษแข็งนะทุกคนบอกเลยว่าขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยทำง่ายมาก แล้วแต่เราจะทำลายขึ้นมาเลยนะครับนี่ โอ้โหคือแบบ ทำง่ายนะ ก็คลิปเต็มก็เลื่อนไปดูได้ในช่องนะครับ ภายในช่องเนาะอันนี้เป็นหน้ากากแฟนซีครับผม ชิ้นต่อมาก็จะเป็นนี่ตัวแบบกงจักรนะทุกคนกงจักร เป็นแบบกงจักรนะทุกคน นี่อันนี้ มันก็สามารถ แบบ ทำเป็นกรงเล็บมังกรก็ได้นะนี่ อันนี้คือกรงเล็บมังกรนะครับ แล้วเราก็รวมกันเป็นแบบกงจักรก็ได้นะครับ มันเป็นแบบวิธีทำอันเดียวกันนะครับ นี่กรงเล็บมังกรนะครับ เราใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยิ่งถ้าเราทำหลายอันนะครับ มันก็ สามารถเป็นกรงเล็บมังกรได้นะนี่ปุ๊บ ส่วนถ้าเราแบบสอดกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นตัวกงจักรแบบนี้เลยครับผม นี่เป็นไง ก็ลองไปทำดูกันได้นะครับ คลิปก็เหมือนเดิมเลยครับ ทุกคนพาอยู่ภายในช่องของพี่แมนนะครับ เลื่อนดูได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นที่โยนห่วง สมมุติว่าเราวางแก้วน้ำไว้ใช่ไหมเราก็โยนแบบเนี้ย ให้ตรงเนี้ย เข้าขวดเต็มๆนะครับ สมมติเราวางขวดแล้วก็เนี่ย โยนให้มันเข้าแบบลักษณะนี้นะโอ้ยโดน บอกเลยว่าเยอะมากทุกคนนี่เราวางแก้วไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ระยะแล้วแต่เราได้เลยนะครับ ระยะแล้วแต่เราแล้วเราก็โยนให้มันแบบเข้าพอดีนะครับ นี่พอเข้าแบบนี้นะครับ มันก็จะได้แต้มนะทุกคน แล้วก็ไม้ไอติมเนี่ย ไม้ไอติมก็แล้วแต่สีนะเนี่ย โยนเป็นเศษฉีทุยโยนเป็นเศษฉีก็เศษสีโอ้พูดคำนี้ไม่ได้นะเฉดสี แล้วแต่เฉดสีของเราเลยนะครับ นี่ปุ๊บ อันนี้พี่แมนก็ทำหลายสีหน่อยนะครับโอเค ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นนี่ตัวดาวกระจาย อันนี้พี่แมนชอบมากเลยตัวดาวกระจายนะครับปกติใช้ไม้ไอติมอันเล็กนะครับแต่ไม้ไอติมอันเล็กพี่แมนรีวิวไปแล้วก็สามารถไปดูคลิปรีวิวของเล่น EP ที่1ได้นะครับ อันนี้พี่แมนเหลาเป็นแบบ มันน่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มันปาได้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับนี่ รูปทรงก็เป็นแบบนี้นะครับ โอเคชิ้นต่อมาครับผมชิ้นต่อมาจะเป็นตัวปืนหน้าไม้ทุกคนเป็นปืนหน้าไม้นี่ ตัวกระสุนพี่แมนก็จะใช้เป็นตัวไม้ ลูกชิ้นนะไม้ลูกชิ้น เราใส่เข้าไปใช่ไหมนี่ เราใส่เข้าไปแล้วเราก็ยืดแบบเนี้ย แล้วมันจะมีศูนย์หน้าตัวศูนย์หน้าอยู่ช่วยเป็นตัวช่วยยิงนะครับ แล้วก็เราก็ปล่อยเนี่ยมันก็ยิงได้ปกตินะครับนี่ อันนี้คือค่อนข้างที่จะทำสำหรับพี่แมนมันทำง่ายนะแต่สำหรับน้องๆน่าจะ ยากพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้ยากจนถึงขนาดนั้นนะทุกคนก็สามารถไปทำเล่นกันได้ครับผมอันนี้คือปืนหน้าไม้จากไม้ติม ไม้ติมอันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับไซส์เล็กมันจะทำไม่ค่อยได้นะครับโอเคชิ้นต่อมานะครับอันนี้จะเป็นของเล่นจากกระดาษทุกคนคืออันนี้มันโดนทับไง
Wow.
คืออันนี้มันเป็นของเล่นลูกแก้วนะครับ เนี่ยลูกแก้วลอดห่วง พิมพ์ในช่องได้เลยนะครับลูกแก้วลอดห่วง อันนี้มันทับจนแบนแล้วนะปกติพี่แมนจะทำโค้งใหญ่กว่านี้นะครับเนี่ย ใช้เวลาวิธีการเล่นนะครับเราก็วางลูกแก้วแล้วก็ให้มันลอดทั้ง4อันแบบนี้นะครับแต่เนี้ยพี่แมนทับมันจนแบนแล้วอะเมื่อก่อนมันเป็นแบบโค้งนะครับ เนี่ยมันจะเป็นโค้งแล้วก็ให้ลอดทั้ง4อันไปลอดสีชมพู แล้วก็ลอดสีแดงแล้วก็ลอดสีเหลืองใครทำเวลาน้อยสุดนะครับลอดทั้ง4รูเสร็จก็เป็นคนชนะนะครับอันนี้น่าเล่นอยู่นะ โอเค ชิ้นต่อมานะครับชิ้นต่อมาจะเป็น ตัวนี้แล้วกัน นี่ไอตัวนี้คือเป็นแบบของเล่นจากกระดาษนะครับทุกคนเนี่ยมันจะจับแบบนี้นะครับแล้วก็ มันจะสามารถเป่าได้นะอันนี้มันนานแล้วนะเนี่ยแล้วมันก็จะหมุนเราใช้ปากเป่านะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ
Wow.
ชิ้นต่อมาจะเป็นตัวนี้พี่แมนชอบนะ ตัวนี้พี่แมนก็ชอบนะครับเป็นดาวกระจาย เป็นดาวกระจาย2รูปแบบ2รูปแบบยังไงนี่มันสามารถแบบถอดขยายร่างได้นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะกลายเป็นแฉกแบบทรงกลมนะครับทุกคน นี่เห็นไหมเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบดาวกระจายทรงกลมกับรูปแบบนี้ มันจะเป็น 2รูปแบบ
Wow.
นี่นะครับสามารถแบบ อันนี้สวยนะรู้สึกว่าถ้าใช้2สี ขั้นตอนวิธีการทำอ่ะไม่ยากแต่มันใช้เวลานะดาวกระจายเนี่ยอันนี้พี่แมนว่าเฟี้ยวก็ลองไปทำกันได้ครับผม คลิปการสอนก็อยู่ใน ช่องของพี่แมนได้เลยนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลย ชิ้นต่อมาจะเป็นตัว หนังสติ๊กนะครับหนังสติ๊กนี่เป็นหนังสติ๊กอันนี้พี่แมนก็ชอบนะ เนี่ยหนังสติ๊กนะครับ ยืดแล้วก็ยิงนะครับยืดแล้วก็ยิง เฟี้ยวดีนะอันนี้เฟี้ยวดีสวยดี อันนี้คือต้นแบบตอนแรกอะพี่แมนคิดต้นแบบเป็นตัวนี้ เนี่ย แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้ผลแล้วมันแบบไม่สวยนะครับนี่อันนี้คือตัวต้นแบบอันนี้พี่แมนเอามาให้ดูอันนี้พี่แมนคิดเองนะครับอันนี้พี่แมนคิดเอง คือตอนแรกอะพี่แมนคิดไปคิดมาเอ้าอย่างเงี้ยมันยืดแล้วมันแบบ มันงอทุกคนเลยพอยืดแล้วมันงอเห็นไหมเนี่ย พอยืดหนังยางแล้วมันงอมันเลยใช้ไม่ได้นะครับพี่แมนก็เลย ทำวิธีใช้กระดาษอย่างเดียวนะครับนี่ยืดแล้วไม่งอ เห็นไหมเป็นแบบหนังสติ๊กไม้จริงๆเลยนะคล้ายๆแบบหนังสติ๊กไม้นะครับเนี่ยดูดิ ยืดแล้วไม่งอนะครับ ก็สามารถทำไปเล่นกันได้นะครับอันนี้คือหนังสติ๊กนะครับ กระสุนพี่แมนจะใช้เป็นกระดาษนะครับไม่ได้เป็นก้อนหินหรือว่าเป็นอะไรนะครับใช้กระดาษแบบม้วนๆอ่ะม้วนๆแล้วก็พับครึ่ง แล้วก็ทบแบบเนี้ยจับตรงเนี้ยแล้วก็ปล่อย แรงเหมือนกันนะค่อนข้างแรงนะขั้นตอนวิธีการทำไอ้หนังสติ๊กอันเนี้ยไม่ยากทุกคนอันเนี้ยพี่แมนชอบมาก ก็สามารถไปทำกันได้นะครับผม ตัวต่อมาจะเป็นโอ้โหอันนี้แบบค่อนข้างรุนแรงนะอันนี้แรงแรงจัด อันนี้จะเป็นที่ยิงจากหลอดกระดาษนะครับอันนี้เป็นหลอดกระดาษนะ หลอดกระดาษแล้วก็ตัวนี้เป็นฝาน้ำทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นฝาน้ำใช้ฝาน้ำอะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นแบบกลมๆลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เอาประกบกัน แล้วก็พันสกอตเทปแล้วก็เจาะรูนะครับแล้วก็สอดตัวหลอดเข้ามา ขั้นตอนการทำพี่แมนก็ทำคลิปเต็มไว้ให้ดูแล้วนะครับอันนี้ก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นยิงเหมือนกันนะครับนี่ สอดเข้ามาแล้วก็จับตัวนี้นะครับ ยืดแล้วก็ยิงได้เลยครับผมอันนี้ค่อนข้างแรงนะอย่าเอาไปยิงใส่เพื่อนนะค่อนข้างอันตรายนะครับผม โอเคมาดูชิ้นต่อมานะครับ ชิ้นต่อมาจะเป็น อันนี้หนังสติ๊กจากไม้ติมนะครับอันนี้พี่แมน ทำไม่สำเร็จนะครับอันนี้มันเป็นแบบ มันแบบยืดไม่ได้นะครับ มันไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยคิดค้นตัวใหม่ให้ โอเคตัวต่อมาพี่แมนก็ชอบอีกเหมือนกันครับเป็นรถกระดาษทุกคน ของเล่นยุค 90 คือใครไม่เล่นชิ้นเนี้ยถือว่าพลาดนะครับ ใครไม่เล่นชิ้นนี้ถือว่าพลาดมาก เนี่ยมันสามารถพับได้หลายรูปแบบพับได้เยอะมากเลยนะครับพับได้เยอะมากนี่อันนี้คือรูปแบบที่1นะครับตัวรถรูปแบบที่1อันนี้แบบที่2แยกเป็นสีได้ก็จะสวยงามนะครับอันนี้ไม่มีปีกนะครับแบบที่2ไม่มีปีก
Wow.
แบบที่3จะเป็นแบบคลาสสิกนะอันนี้ตัวคลาสสิกเลยเนี่ย เห็นไหม ซึ่งเทคนิคการแบบทำให้รถแรงนะครับก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับบางคนก็เอาไปทับพวกหนังสือหรือว่าสมุดไว้นะครับ นี่อันนี้แบบมีปีกนะครับแบบมีปีกจะทำได้2แบบนะทุกคน นี่อันนี้คือสังเกตดูมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะมีตัวนี้สอดปีกเข้านะครับแล้วก็ปีกบน ส่วนสีน้ำตาลก็ไม่เหมือนกับตัวสีขาวนะครับนี่สังเกตดูดีๆมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ครึ่งมันทำได้เยอะครับทุกคนเนี่ยพี่แมนเนี่ยพี่แมนชอบมากโอ้โหคือแบบของเล่นมันเยอะมากจริงๆนะทุกคน EP ที่2เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่แมนลงให้ EP ที่3อีกทุกคนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แมนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้พี่แมนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ให้พี่แมนด้วยมันจะได้เพิ่มการมองเห็นให้กับช่องพี่แมนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเดี๋ยว พี่แมนลง EP ต่อไปในวันต่อไปเลยครับรอดูได้เลยขอบคุณครับ